ครับก็วันนี้เจอกับผมนะครับโจอี้ I am Test นะครับของช่อง iAMCAR Channel ครับวันนี้ผมอยู่กับ ไฮลักซ์ รีโว่ GR Sport รุ่นขับเคลื่อนสองล้อนะครับส่วนการขับขี่จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวมาติดตามผมได้ในสนามเลยครับวันนี้ ครับก็ทั้งหมดเป็นการขับทดสอบนะครับของผมนะครับ กับ เจ้า ไฮลักซ์ รีโว่ ครับ GR Sport นะครับ ซึ่งเครื่องยนต์ของเขาที่ให้มานั้นเป็นเครื่องยนต์ใหม่นะครับ สองจุดแปด ลิตร สองร้อยสี่ แรงม้านะฮะ ห้าร้อย นิวตันเมตร นะครับรูปทรงภายนอกก็ มีสเกิร์ตมาให้รอบคันกับล้อขอบ สิบเจ็ด นิ้วไซส์ยางก็ สองหนึ่งห้า ห้า ห้า สิบเจ็ด นะครับซึ่งโดยส่วนตัวผมเนี่ยภาพรวมของตัวรถเนี่ยผมชอบนะครับการดีไซน์สปอยเลอร์หรือว่าการตกแต่งต่างๆเนี่ยถือว่าทำออกมาได้เอาใจขาซิ่งได้มากมายแต่ตอนถ้าติดอยู่ตรงนิดนึงที่ล้อมันเป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้วที่มีค่อนข้างหุบเข้าไปนะครับส่วนตัวก็ทางโตโยต้าผมว่าเขาเอาใจสำหรับขาซิ่งอยู่แล้วนะครับต้องเอาไปเปลี่ยนแน่นอนนะฮะว่าใส่ขอบ สิบแปด ทั้งนิดนึงผมว่าสวยเลยแล้วก็ทางช่วงล่างนะครับทาง Toyota GR Sport ของตัว Revo เนี่ยครับให้ช่วงล่างที่มีความสูงลดลงยี่สิบสามมิลลิเมตรนะครับ ยี่สิบสามมิลลิเมตรซึ่งจะแตกต่างกับตัวสองประตูทั่วไปนะครับ ทีนี้ก็มาถึงไฮไลท์นะครับที่ผมจะให้คะแนนหรือให้ดาวกับเจ้า Revo GR Sport ตัวขับสองนี่นะครับ Handling การขับขี่นะครับซึ่งผมมาทดสอบในสไตล์ผมในในสนามที่ปิดนะครับไม่ไปรบกวนชาวบ้านนะครับ ทั้งโค้งซ้ายโค้งขวาการโยน S Lane Change ผมว่า Revo GR Sport ทำให้ดีครับด้วยช่วงล่างที่มีความสูงลดลง ยี่สิบสาม มิลนะครับและให้ดาวก็คือผมให้สี่ดาวเลย อ่าต่อไปนะครับช่วงล่าง การดีดดิ้นการซับแรงกระแทก ทำมาได้ดีครับนุ่มหนึบผมว่าตอนแรกเห็นตัวรถผมว่าน่าจะมีกระเด้งกระดอนแต่ไม่มีฮะ มีความนุ่มแปลกใจเหมือนกันนะครับช่วงล่างผมให้สี่ดาวเหมือนกัน อัตราเร่ง ระดับ สองร้อยสี่ แรงม้าเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตรที่มีแรงบิดถึง ห้าร้อย นิวตันเมตร อัตราเร่งนี่ปื๊ดปาดทันใจสำหรับ คนที่ชอบกระบะเรซซิ่งแน่นอนนะฮะผมให้ ห้า ดาวเลยครับ ก็ทั้งหมดนะครับคือการขับขี่ของผมนะครับโจอี้ I am Test นะครับใน iAMCAR Channel อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับ iAMCAR Channel ส่วนคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรนั้นรอติดตามผมได้เลยครับ แล้ววันนี้ผมต้องลาไปก่อนฮะ พบกันใหม่ฮะ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ